ทักทายสบายดีพ่อๆ คือเก่าครับ SanMinifarm สวัสดีครับนะ มานี่ที่เดิมครับนะ ทุ่งสะวันนา ทำเลทุ่ง ทุ่งทำเลครับนะ เอ้ย กินน้ำเสร็จก็ต้องไล่กลับนะครับเนาะ กินน้ำหนองใหญ่แล้วเมื่อกี้นี่ก็ต้องอวยกลับครับ บ่ยอมไปครับ เพิ่นสิขึ้นไปทางนี้ครับนะ ทางนี้คือโดนเผาโดนจูดกันไปแล้วนะครับ โดนจูดไปแล้ว บ่มีหยังกินแล้วนะ เพิ่นเผาไปหมดแล้ว เผาฟางเผาหยัง ก็คือต้องไล่ตีกลับมาทางนี้ครับเนาะ แล้วเพิ่นบ่อยากกลับครับนะ ไป เอ้ย เพิ่นบ่อยากกลับนี่ มีคอกแม่กลมกับคอก SanMinifarm ครับนะ ไล่ออกมาไกลครับนี่ บ่ยอมกลับครับนี่ นี่ พุ้นของผู้ซอยส่งครับนะ บ่ยอมกลับครับนี่ ไล่แล่นอ้อมสวนหญ้าเพิ่นอยู่นี่ล่ะนี่ ไล่หลายรอบแล้วว่าซั่น แม่ดมก็ไล่คืนไปแล้วรอบหนึ่ง SanMinifarm มาไล่รอบหนึ่งแล้วนะ ยังไปอยู่นั่น บ่ยอมสิมาเนี่ย แต่ว่าหมู่มาบ่เนี่ยอาจจะมากลับมานะครับเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าได้กินน้ำยังนะ SanMinifarm ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นได้กินน้ำยัง ของ SanMinifarm เนี่ย ไล่กลับก่อนละ กินบ่กินบ่ฮู้ น่าจะได้กินแล้วล่ะครับ เพราะว่ามันเที่ยงบ่ายโมงละ เที่ยงกว่าแล้ว น่าจะได้กินแล้วละน้ำมัน มายืนซุ่มอยู่นี่ต้องได้กินแท้ ไล่กลับคืนไปก่อนครับ บ่ซั้นบ่มีหยังกินครับนะ ขึ้นไปนี่บ่มีหยังเลยครับเนาะ พุ้นรถจอดอยู่พุ้น ขึ้นไปนี่นี่ นั่นน่ะพ่อโอน่ะ นี่เพิ่นโดนไฟนะครับ ไฟจูดเพิ่น ไฟจูดแล้วมันก็บ่มีหยังครับ มีแต่ขี้เถ้าไฟล่ะครับเนาะ แต่ไปสิไปกินหยังล่ะ ตะกี้มีหญ้าอยู่แม่นอยู่ครับ นี่กลับไปนี่ยังมีเหลือครับนะ บ่ได้ไถ เหลือหลายอยู่ครับ หญ้ายังหลายอยู่ แต่เพิ่นได้กินน้ำแล้วมันก็บ่มีปัญหานะครับ แต่ว่ามาไกลน้ำปานนี้เพิ่นต้องกินแน่แล้วน้ำเนาะ กินแล้ว ป่าหญ้านี่ทำเลบ่มีหยังครับเนี่ย บ่มีหยังกินเนี่ยครับ มีแต่หญ้าขี้กากกับหญ้าหัวหงอกนะครับ ขาวๆ เนาะ หญ้าหัวหงอก มันเป็นทำเลที่มีแต่หมู่นี้เกิดแล้วมันก็เป็นดอกจั่งซี้แหละครับ หลาย พอหลายแล้วก็หญ้าอื่นบ่สามารถขึ้นได้นะครับ หล่น หล่นมาเป็นดอกเป็นหมากหล่น หญ้าอื่นก็บ่สามารถขึ้นได้ครับนะ เลยเป็นจั่งซี้ครับนะ เห็นบ่ เต็มเลย เป็นทุ่งสวยงามอยู่ครับนะ เรื่องสวยงามสวยงามอยู่ แต่ว่าเรื่องหญ้าให้งัวกินนี่คือยากอยู่ครับเนาะ หญ้าให้งัวกินนี่ก็ยากอยู่ มา ไล่ปานนี้แล้วบ่กลับ หูเบิ่ง ขึ้นไปดีละ SanMinifarm บ่ได้มาลัดครับเนาะ ถ้ามาลัดรอบแรกว่าจะให้ขึ้นไปทางพุ้นครับ มันสูบบ่อทางพุ้นละ ทางหอมทางหยังเนาะ บ่ได้มาลัด บ่ซั้นขึ้นไปนี่บ่มีหยังกินครับเนาะ บ่มีหยังอีหลีครับเนาะ นี่ขึ้นทางนี้ขึ้นป่องพุ้นได้อยู่ครับนะ ขึ้นทางซ้ายมือนะครับ นี่ครับ มีอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ย เอาสั้นๆ เลยบัดนี้ คนก็ย่างกลับไปพุ้นแล้วบัดนี้ งัวกลับแล้วนะ เฮาไปทางนี้แหละครับเนาะ พี้ อันนี้บ่ยอมกลับเลย หมู่เขาลงไปแล้ว นี่มายืนหยังอยู่นี่ อ่ะ คร่าวๆ แล้วครับมื้อนี้ คร่าวๆ คร่าวๆ สั้นกุดุด <laughs> ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับนี่ นี่ ไล่กลับแล้ว งัวเพิ่นจั่งใด งัว สงสัยงัวเพิ่นมักมีฮำมีหยังอยู่นั่นซั่นเด้ ทั้งพ่องัวไปหานั่นติ บ่แม่นว่าจะขึ้นไปพุ้น เพิ่นสิเข้าไปหาฮำหาหัวอาหารอยู่นั่น ของทำไมดม ควายไม่ดมเนาะ ว่าแต่เพิ่นสิข้ามไปพุ้น บ่แม่นเนี่ย เพิ่นเข้าไปพุ้น ไปหากินของเขาพุ้น ไปกินฟางกินหัวอาหารของควายอยู่นั่นครับเนาะ ลำพ่อเห็นบ่ มาใส่ฮ่มให้เพิ่นก็ไปกินแล้ว ก็ว่ากันไป ส่วนหมู่นั่นกลับแล้วครับเนาะ บ่กลับก็อยู่แถวนั้นแหละครับเนาะ เพิ่นลงมากินใหม่ก็ซ่างเพิ่น คือว่าไล่ไปแล้ว ค่ำแล้ว บ่ายโมงกว่าแล้ว อาจจะบ่เป็นหยังแล้ว ก็เมารถแล้วเฮา นี่กลับแล้ว เออ มาแล้วบัดนี้ ของแม่กลมมาแล้วเนาะ อ่ะ พุ้น ลงไปพุ้นแล้ว ถือว่าภารกิจมื้อนี้เรียบร้อยแล้วครับเนาะ มาลัดน้ำ มาลัดงัวกินน้ำแล้วเนาะ ก็ออกมาส่องประมาณเที่ยง ประมาณบ่ายนี่นะครับเนาะ น่าจะจบแล้วมื้อนี้ครับ มาอีกรอบหนึ่งคือมาอยู่นำงัวกลับเลยครับนะ กลับไปเคลียร์ภารกิจอยู่บ้านสักหน่อยซะก่อนนะครับนะ เบิ่งบรรยากาศป่าสะแบงครับที่เหลืออยู่ ว่ายามหน้าฝนนี่ก็จะท่วมนะครับนะ ท่วมหมดเลยตอนนี้ ท่วมไปเลย น้ำนองนะ แต่ว่าก็ยามหน้าแล้งก็เป็นซี้แหละครับเนี่ย บ่มีหญ้าครับนะ ฝนบ่ลงมา ถ้ามีฝนลงมาเนี่ยหญ้าก็จะเกิดอยู่ หญ้ามื้อนี้พอได้กินอยู่ เอ้า พอๆ ส่ำนี้ซะก่อนครับมื้อนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ